เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ่ายเป็นแนวนอนก็ได้ หรือว่าจะถ่ายเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้เรื่องของโหมดติดตามวัตถุเนี่ยมีมาให้แน่นอนนะครับ ใช้งานได้แน่นอนสำหรับใครที่บ่นแบบมินิตัวแรกเนี่ยไม่สามารถตามวัตถุได้เลย Active Track ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้โหมด Active Track ได้แล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมมี product ของทาง DJI นะครับ เป็น product ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเลย ถ้าเป็นตัวโดรนนะครับที่เล็กที่สุดแล้วก็เบาที่สุด แล้วก็บินได้ดีที่สุดนะครับหนีไม่พ้นของตัวมินิแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งทาง DJI เนี่ยได้ออกมาทั้งมินิหนึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับมินิสองก็ดีมากขึ้นบินได้นานมากขึ้นนะครับ มาถึงตัวนี้เป็นมินิสาม Pro นะครับที่ผมมีอยู่ทั้งสองตัวตรงนี้วันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ ทั้งสองตัวนี้ว่าเพื่อนๆจะซื้อรุ่นไหนดี รุ่นที่เป็นแบบรีโมทธรรมดา หรือว่ารุ่นที่เป็นแบบ smart remote ตัว DJI Mini สาม Pro อาร์ ซี ตัวนี้นะครับอ่ะก็ราคาเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน แต่บอกเลยว่าไม่ได้มากอย่างที่คิดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามา unbox ก่อนว่าทั้งสองตัวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox เจ้าตัว DJI Mini สาม Pro ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทแบบธรรมดาสังเกตหน้ากล่องก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทกรีดออกมาเลยครับ อันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์พร้อมกันนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะซีลเหมือนกันนะครับ แกะพร้อมเพื่อนๆนี่เลย ฉีกเนี่ยปุ๊บแบบนี้ออกมานะครับ เรียบร้อยอ่ากล่องเป็นฝาเปิดแบบนี้นะครับพอเปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัว DJI Mini สาม Pro เลยครับนี่ รูปลักษณะอยู่ในถุงพลาสติกขุ่นอย่างแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูกันนะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าเป็นชุดแบบธรรมดานะครับ ราคา สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทอ่านี่คือรูปลักษณะของตัว DJI Mini สาม Pro นะครับ สิ่งแรกที่เห็นนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือรูปทรงทางด้านหลัง รูปทรงทางด้านหน้านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ใหญ่นะครับ นี่เหมือนตากบเลย แล้วก็พวกกล้องอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเกือบโหเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวเก่ามาให้ดู อันนี้คือมินินะครับตัวแรกลักษณะความใหญ่เนี่ยไม่แตกต่างจากกันมากเท่าไหร่ แต่รูปทรงเนี่ยเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะให้มันใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้สาม Pro ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ อันนี้ตัวเก่านะครับจะรูปลักษณะแบบนี้ น้ำหนักเนี่ยไม่เยอะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัม ยังคงคอนเซปต์ของมินิเหมือนเดิมนะครับ คือเอ่อน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบามากๆเลยนะครับอืมเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องของรายละเอียดกันนะครับ เจออีกถาดหนึ่ง ตรงนี้จะมีกล่องใหญ่ให้นะครับ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยดู มาดูตัวรีโมทก่อนนะครับ นี่คือตัวรีโมทอยู่ในถุงพลาสติกขุ่นเหมือนกันนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่เลยเป็นแบบนี้นะครับ สีเทาสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันโหมด ปรับเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆ ปุ่มก็อยู่ทางด้านล่างนะครับ อันนี้คือตัวรีโมทของเขานะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกัน ส่วนในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีน่าจะเป็นพวกสายต่อต่างๆนั่นแหละครับ ที่เขามีมาให้ เพราะว่าตัวนี้อุปกรณ์จะเยอะกว่าตัว อาร์ ซี หน่อย เพราะว่ามันมีพวกเออสายต่ออะไรต่างๆมานะครับ แต่ตัว อาร์ ซี เนี่ยมันไม่ต้องมีสายต่อเลยครับ นี่ก็จะมีใบพัดสำรองมาให้แบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวไขควงนะครับ ไขควงตรงนี้ เป็นสี่แฉกเล็กนะครับ ซึ่งเวลาตัวมินิแน่นอนอยู่แล้ว เวลาเราจะเปลี่ยนตัวใบพัดเนี่ย เราต้องขันตัวใบพัดออกมานะครับ ทีละตัวถึงจะเปลี่ยนได้ จะไม่เหมือนรุ่นพี่ที่กดแล้วก็หมุนออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกคู่มืออะไรต่างๆ มีมาให้แบบนี้นะครับ มีอะไรอีกไหม ต่อไปก็จะเป็นพวกสายต่างๆนะครับ ผมแกะออกมาให้หมดเลย นี่สายต่างๆมีมาให้ ได้แก่สายชาร์จนะครับ เป็น ซี ทู ซี นี่แบบนี้นะครับ สามารถชาร์จในตัวได้เลยนะครับ เหมือนชาร์จโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สาย ซี ทู ซี เส้นนี้สามารถที่จะลิงก์ข้อมูลดาวน์โหลดภาพต่างๆนะครับ ใส่พวก พี ซี หรือว่า MacBook อะไรต่างๆได้เลย โหลดพวก footage ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สายที่มีมาให้สายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ ที่มีมาให้ติดกับตัวรีโมทเนี่ยจะเป็นสายของ Lightning นะครับ ซึ่ง Lightning เนี่ยจะเอาไว้เชื่อมต่อกับตัว iPhone นะครับ นี่สาย Lightning นะครับ แล้วก็ที่มีสำรองให้ก็จะเป็น Micro กับ Type C นะครับ เพื่อรองรับกับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับ สามารถที่จะใช้งานตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวโดรนของ DJI Mini สาม Pro ตัวนี้นะครับ รูปร่างดีไซน์แบบนี้เลย เวลาบินนะครับ เราก็หมุนขามันออกมาแบบนี้ได้เลยนะ ขาหน้าเนี่ยจะเป็นการหมุนแบบนี้นะครับ ส่วนขาหลังจะเป็นการกางออกแบบนี้ นี่ อันนี้คือรูปลักษณะของตัวโดรน DJI Mini สาม Pro นะครับ ที่ดึงขาออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว Lens Protect นะครับ หรือว่าตัวครอบกล้องนั่นเองนะ ช่วยทำให้เวลาเราขนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ตัวกล้องนะครับไม่ได้รับการกระทบกระเทือนทำให้ gimbal เนี่ยไม่พังง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว ตัวเนี้ยอย่าทิ้งนะครับ พยายามใส่เก็บไว้ตลอดที่เราเลิกใช้งานนะครับ มันจะช่วย protect ได้จริงๆนะ ตัว DJI Mini สาม Pro ตัวเนี้ยค่อนข้างดี เพราะว่าเขารองรับกับการแบบแน่นอนเลยว่าช่วงนี้ TikTok มาแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ่ายเป็นแนวนอนก็ได้ หรือว่าจะถ่ายเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ แต่คนที่เพิ่งซื้อไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีฟังก์ชันของแนวตั้งนะครับ ต้องรอเขาอัปเดตตัวแอปพลิเคชันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวแกนของ gimbal นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะ ตรงนี้มอเตอร์ด้านหลังมอเตอร์เป็นสามแกนนะครับ เพราะฉะนั้นรับรองเรื่องของภาพสั่นไหวเนี่ยไม่มีแน่นอนเลยนะ ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ของกล้องของเขาเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ของ ซีมอส หนึ่งทับ หนึ่งจุดสาม นะครับ ถ่ายภาพนิ่งอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายแบบ JPEG RAW ก็ได้ แล้วก็วิดีโอนะครับ สามารถถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สำหรับตัว DJI Mini สาม Pro ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะรองรับไฟล์แบบ เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ เอ็ม โอ วี นะครับ เอช สองหกสี่ แล้วก็ เอช สองหกห้า สามารถถ่ายได้เลย ก็ระยะเลนส์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะได้เรื่องของการถ่ายภาพตอนกลางคืนแสง low light เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ อันนี้ผมบอกสเปคคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลองบินจริงมาให้ดูนะครับ ถึงจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเห็นวิดีโอของเขาแบบชัดเจน แล้วจะได้รู้นะครับว่าตัวมินิสามตัวนี้มันดีมันเจ๋งแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ที่แตกต่างจากตัวเก่าๆนะครับ ก็คือมันจะมีตัวเซ็นเซอร์หน้า ตัวเก่าๆตรงเนี้ยมันเป็นหลอกมาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ นี่อันนี้แต่ว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้ามาแล้วนี่ครับตัวเบลเลอร์เลยอ่าเซ็นเซอร์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เรื่องของโหมดติดตามวัตถุเนี่ยมีมาให้แน่นอนนะครับ ใช้งานได้แน่นอนสำหรับใครที่บ่นแบบมินิตัวแรกเนี่ยไม่สามารถตามวัตถุได้เลย Active Track ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้โหมด Active Track ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใช้งานได้สนุกมากขึ้นแน่นอนนะ เซ็นเซอร์ใต้ท้องเนี่ยมีมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ เอาไว้ลงจอดนะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้านหลังด้วยนะครับอ่าหน้าหลังมีแล้วนะสำหรับตัวมินิตัวนี้นะครับค่อนข้างเจ๋งเลยนะ คือสเปคเขามาแบบ เทียบเท่ากับรุ่นพี่ได้เลย แต่ว่าน้ำหนักเบาพกพาง่ายกว่านะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็ช่องเอาไว้ชาร์จแบตก็อยู่ตรงนี้ ช่องเสียบ Memory Card นะครับ เป็น Micro เอส ดี Card ก็เสียบไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขนาดตอนนี้ผมใส่แบตอยู่ยังรู้สึกว่ามันเบามากๆเลยนะครับ แบตตัวนี้ถอดออกได้เลย นี่ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ตัวแบตเนี่ยบอกเลยว่าแบตของเขาค่อนข้างเบานะครับ แบตของเขานะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาที่ซื้อติดตัวโดรนมาเลยนะ ทั้งรุ่น สาม Pro รีโมทธรรมดากับตัว สาม Pro รีโมท อาร์ ซี นะครับ ที่มีหน้าจอเนี่ย เขาจะได้แบตตัวนี้ไปก็สามารถที่จะบินได้นานสูงสุดก็คือ สามสิบสี่ นาที แต่ถ้าเกิดใครอยากบินนานกว่านี้ มันจะมีตัวเอ่อ Plus นะครับ Plus ตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะบินได้นานถึง สี่สิบหก นาทีเลยนะครับ ก็จะบินได้นานมากขึ้นนะ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดบินอยู่ในไทยเนี่ย บินได้ประมาณ สี่ถึงหก กิโลเมตรนะครับ ความไกลสูงสุด แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเมืองนอกเนี่ย อยู่ที่เอ่อสเปคของเขาเลยคือ สิบแปด กิโล แต่ถ้าเกิดเป็นแบตตัวนี้บินไม่ถึง สิบแปด กิโลแน่นอน แบตตัวนี้นะครับ สามสิบสี่ นาทีเนี่ย บินจริงก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ สี่ถึงหก กิโลเมตรในประเทศไทยนะครับ อืมนี่คือรูปลักษณะแล้วก็สเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ถ่ายเป็นแนวตั้งได้นะครับ สามารถที่จะซูม digital zoom ได้ถึง สี่ เท่านะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะ แล้วก็มีพวก hyperlapse อะไรต่างๆ โหมดฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้เพราะว่าเขามีตัวเซ็นเซอร์หน้ามาแล้วนะครับ เขาสามารถที่จะเสยได้ถึง หกสิบ องศา เขาเว้าตรงนี้มาให้แล้ว เผื่อเราต้องการที่จะถ่ายมุมเสยจัดๆเนี่ย ถ่ายท้องฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ่ายได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นแนวตั้งเนี่ย จะเสยขึ้นได้เลย เพราะว่าเขาเว้าแบบนี้มาให้ มีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมด้านหน้าเขาเว้าแบบนี้มาให้นะครับเขาเว้าเผื่อให้ตัวกล้องเนี่ยมันเสยได้มากขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าอย่างเงี้ย มันเสยได้ไม่มากติด ติดแล้วมองเห็นตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยโอ้โหเสยไปเถอะเป็นแนวตั้งก็เสยได้ เป็นแนวนอนก็เสยขึ้นไปได้ อันนี้ก็คือทีเด็ดเรื่องของการออกแบบตัวนี้ของเขานะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดของรุ่น DJI Mini 3 Pro ธรรมดานะครับ ก็จะมีเท่านี้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกชุดหนึ่ง เป็นชุดที่ผมว่าน่าซื้อมากๆเลยนะ เพราะว่าเออแน่นอนเลยว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการแบบโอ้โหสมาร์ทโฟนแบตหมดสมาร์ทโฟนสายเข้า ต่างๆ เขาก็เลยทำตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งถ้าเมื่อก่อนเนี้ย ตัวรีโมทของทาง DJI นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อแยกเนี่ยราคาโอ้หลายหมื่นอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีมาให้อยู่ในชุดนี้ DJI Mini 3 Pro อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แพงกว่ากันประมาณ เกือบ ห้าพัน ถ้าเกิดมันแพงกว่ากันเนี่ยประมาณนี้ไม่เกินหมื่นนะครับ ผมว่าซื้อตัว อาร์ ซี ไปเลยดีกว่า เราได้ตัวรีโมทตัวนี้ด้วยนะครับ บินได้สบายใจหายห่วง แล้วก็ไอตัวรีโมทตัวนี้มันสามารถที่จะสู้แสงตอนกลางวันได้นะ ปัญหาที่เราใช้กับสมาร์ทโฟนบ่อยๆเนี่ยแล้วเจอนะครับ ก็คือเวลาไปบินกลางแดดเราต้องเอามือป้องแบบนี้นะครับ แต่ตัวรีโมทของ DJI เนี่ยที่เป็น smart remote อย่างเงี้ยผมใช้มาหลายตัวละ มันสู้แดดค่อนข้างดีนะครับ เวลาบินกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้บอกก่อนนี่เน้นเป็น อาร์ ซี นะครับ หน้ากล่องจะมีตัว smart remote อย่างนี้ให้นะครับ ราคา สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่า น่าสนใจมากๆสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ส่วนคลิปที่เราจะสอนเริ่มต้นใช้งานเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้เป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะ เพื่อจะได้สอนใช้งานกันแบบเต็มๆเลย เริ่มต้นใช้งานกันแบบเต็มๆเลยนะครับ เหมือนเดิมแกะตรงนี้ครับ แหมรู้สึกดีเวลาได้อันได้แกะกล่องนะครับ แบบนี้อ่า เปิดออกมาครับ แน่นอนก็จะเจอกับตัวโดรน ซึ่งตัวโดรนทั้งสองรุ่นนี้ทั้ง DJI Mini 3 Pro ธรรมดานะครับ ที่เป็นรีโมทธรรมดาแบบเนี้ยสเปคทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นี่ก็จะมีตัวโดรนมาให้นะครับ จะเปลี่ยนแค่ตัวรีโมทเท่านั้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนิดหน่อยนะครับ นี่ นี่รูปลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็แกะออกมาด้านล่าง นี่อันนี้คือ ว้าวนะครับ อันนี้คือว้าวนะ เพราะว่ามันมีตัวหน้าจอมาเลย คือเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วนะ มาดูกล่องเล็กนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีพวก user manual คู่มืออะไรต่างๆ มาให้ตาม step นะครับ แล้วก็จะมีไขควงมาให้หนึ่งอันนะครับ ไขควงตัวนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมเลยคือขันเปลี่ยนใบพัดนั่นเองนะ แล้วก็ใบพัดสำรอง แล้วก็สายชาร์จ ซี ทู ซี แล้วก็สายลิงก์ข้อมูลดึงภาพดึงวิดีโอต่างๆ เข้าคอมได้นะครับสำหรับสายเส้นนี้ ก็สายตัวนี้ตัดออกไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวรีโมทที่มีจอแล้วสายตรงนี้เลยไม่จำเป็นแล้วเขาตัดออกไปเลยนี่ครับ ต่อมาก็คือตัวรีโมทตัวรีโมทเบากว่า เบากว่าตัว smart remote ที่ผมเคยจับมาของตัวพวก เอ่อสอง Pro นะครับ อะไรต่างๆเนี่ยที่มีหน้าจอนะครับ อันนี้เบาเบากว่าเยอะเลย นี่กระชับมือมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันหน่อย แกะแกะออกมาเรียบร้อยนะครับ อืม น้ำหนักเบานะครับ ค่อนข้างโอเค ด้านหลังก็จะมีปุ่ม custom นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง มาให้นะ มีตัวระบายอากาศ มีพวกรูน็อตอะไรต่างๆ เอาไว้ห้อยพวกสายคล้องคอนะครับ ตรงนี้ มีมาให้เลยนะ แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C เอาไว้ชาร์จแบต เอาไว้ดึงข้อมูลได้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบพวก เอส ดี card ใส่ในนี้ได้ เราสามารถที่จะบันทึกลงในนี้ได้นะครับ ส่วนตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่มถ่ายภาพ แล้วก็กดปุ่ม บันทึกวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันที่เราสามารถ custom ได้ เป็นพวกก้มเงยกล้องนะครับ บิดกล้องเป็นแนวตั้งอะไรต่างๆ เราสามารถเลือกได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีเสาอากาศ นะ ไอตัว smart remote ตัวรุ่นพี่ของเขาเนี่ยจะมีเสาอากาศอยู่ตรงนี้เวลาพลิกขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ ไม่มีเสาอากาศนะครับ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ส่งสัญญาณได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ เราต้องลองบินจริงก่อน เราถึงจะรู้นะครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะ ด้านหน้านะครับก็จะมีพวกปุ่มโหมดต่างๆ มาให้ มีสัญลักษณ์บอกเรื่องของแบตเตอรี่บอกนะครับ ปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ เวลาเราจะบินเนี่ยเราก็เอาตัว นี่ครับ จอยสติ๊กด้านหลังมาหมุนใส่ที่ตรงนี้ได้เลย แบบนี้ ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราลองเปิดรีโมทดูกันคร่าวๆให้ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดใช้งานเรื่องของการเริ่มต้นใช้งานทั้งสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะผลักไปเป็นคลิปหน้านะครับ เวลาเปิดเนี่ยแน่นอนเลยหนึ่งทีสั้นหนึ่งทียาว สำหรับ DJI นะครับ หน้าจอสวยงามนะครับ คมสีสวย อ่าแล้วก็หน้าจอของเขาแน่นอนเลยว่าสู้แสงได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับตรงนี้ อ๋อเนี่ยอันนี้ก็ตั้งภาษาได้นะครับปุ๊บ agree ได้นะแล้วก็กด เชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรต่างๆนะครับอืมหน้าจอของเขาค่อนข้างโอเค อันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนเปิดใช้งานครั้งแรกกับทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ผมสรุปเลยนะ ทั้งสองตัวที่เราได้ unbox ไปแล้วเนี่ย ทั้งตัว Mini สาม Pro รีโมทธรรมดากับ Mini สาม Pro อาร์ ซี นะครับ เป็นรีโมทที่มีจออย่างนี้นะครับ ชุดนี้ สองหมื่นห้า ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเงินขึ้นมาอีกเอ่อไม่เกิน ห้าพัน ขาดนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ไป สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนแต่อย่างไรเลย ได้เลยชุดนี้นะครับ พร้อมบินเลย พกไปแค่นี้สมาร์ทโฟนแบตหมดอะไรต่างๆ ก็พร้อมที่จะบินได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของสเปค แล้วก็เรื่องของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เป็นคลิปหน้านะ เราจะได้อัดกันแบบเต็มๆเลยวันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เผื่อเพื่อนๆอยากจะจอง จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะเอาเป็นรีโมทธรรมดา หรือว่าเป็นตัว อาร์ ซี นะครับ DJI Mini สาม Pro อาร์ ซี ตัวนี้นะครับ เป็น smart remote แบบนี้นะครับ ก็แพงกว่ากันประมาณคร่าวๆประมาณเกือบ ห้าพัน นะครับ ก็จะได้ตัวรีโมทตัวนี้ไปเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นที่ unbox ให้ดูกันในวันนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูเรื่องของสเปค แล้วก็เริ่มต้นใช้งานกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ ส่วนนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ